ครับผมวันนี้ก็มา ถึงมาหอดแล้วนะครับสำหรับทีมงานภูมนรินทร์สิงห์ฝั่งขวานะครับเพราะว่าฝั่งซ้ายมันอยู่ใกล้ๆนะครับ ก็มื้อนี้มาไก่ฝั่งซ้ายเลยนะครับมื้อนี้ถือว่าเป็นทีมงานฝั่งขวานะครับนี่จุดอยู่ฝั่งขวานะครับมื้อนี้ ทีมงานฝั่งซ้ายเพิ่นก็อยู่ใกล้ๆนะครับ เป็นไงครับมื้อนี้มั่นใจขนาดไหนครับ
มื้อนี้บั้งไฟมันอยากสดนะครับพี่น้องบอก FC เพิ่นว่าถ้าราคา
สร้างใหญ่ สดเนาะครับเนาะครับ
ถ้าติดซีนี่อยากให้นั่งเบิ่งดีกว่าว่าไงซะ
ครับผมโอเคครับครับผมครับ
แมน
ธรรมดาครับ
แมนบั้งไฟมันสดอัดได้สองมือ
ไฟมันสดเนาะครับเนาะ
แมน
ครับ
กะสร้างกะสู่เต็มที่นั่นล่ะแต่ว่าถ้า
นี่นะครับ ครับผมถูกต้องครับถูกต้อง
ติดเลขซีนี่ก็อยากถือว่าบ่อยากให้สู้ปานใด
กินคือเก่ากินคือเก่าครับกินคือเก่าครับ กินคือเก่าอย่าไปไหนครับกินคือเก่า นี่นะครับทีมงานกับกำลังขมักเขม้นนะครับ นี่นะครับ
ไฟมันสดไฟได้แค่สองมือ
ครับผม
จะได้เอาแต่ว่าสร้างสู่เกินร้อยแล้วล่ะ
ครับ ครับ
แสดงแน่หนิงไอ
กำลังเริ่มลงน้ำอันเริ่มเซตเริ่มนะคิวไหนนะครับคิวไหนนี่
เริ่มล่างเริ่ม 13ครับ 13
คิว 13นะครับเนาะ
คิวงาม
อีกอยู่7 8 6 7บังนะครับผม
ครับ
มีปัจจัยสร้างอีกคือ30 65นะครับทางเจสอนมาแจ้ง
เคลื่อนพ้นเข้าสู่ฐานนะครับสำหรับทีมงานภูมิลินทร์สิงห์ฝั่งซ้ายนะครับ
เก็บเรียบร้อยตามเวลาที่นัดหมาย หัวไฟ เยี่ยม จอมเหนืดมหาการ หัวไฟเปิดนะครับ ควันยังติดมาโปรยปลาย อยากดันโตเลยเด้อ อยากดันโตนะครับ โอ้ยเจสันเลย ตัวใหญ่ได้เจสันเด้อ กำลังจะลุกความกลุ่มควันเก่าลงมานะครับควันติดตลอด อากาศดีนะครับ
เขาไปเปิดก่อนเหรอครับ
ออกจากต้นไม้เฮ็ดโคโลอยู่บ้าง
เจ็ดเก้า
ดันตัวพ่อประมาณ
เจ็ดเก้า
ลีลาการลงฝังได้แต่เป็นรูปจมๆนะครับ
แมนอยู่ดอก กำลังเกิดเพื่อเข้าสู่ฐานนะครับ
เป็นรูปสีจม
จังไงเนี่ย ไปนั่นละให้จำเอาบ้านนี่ไปคุยกันเอา ใหญ่ๆอ้วนๆแดงๆนะผมโม้นะครับ
ไปหาหมื่น
ผมกับพระจักว่าจะบรรยายนะได้ยี่แม่เอ้ยเจ้ายังหามากันไปหาเรา
นาทีระทึกใจนะครับทีมงานภูมินรินทร์นะครับ
เงินเจ้าที่เล่นก็ไอ้แดงไปมองเก้าไปขึ้นกันมองเก้านะครับ
กำนันอากำนันอา เล่นแล้วเขาเรียบร้อยไปแล้วครับผมเด็ดเที่ยงคำสั่ง ครับผมครับผมครับ
ตลาดทุนเอวเอา
ครับ ครับ
เอาพิจารณาเอาพี่น้องตามมานำบังไฟเลย
ตอนนี้ทีมงานกำลังแย่ต่อสายไฟนะครับสำหรับทีมงานภูมินรินทร์สิงห์ฝั่งซ้ายนะครับ
แล้วเป็นทีมงานกองฟ้าผู้สีเบิกฟ้าเสียท้าค่อยเสียบ
ทีมงานภูมินรินทร์สิงห์ฝั่งซ้ายนะครับตอนนี้กำลัง
จันดีสราชวงศ์น้องบูมเทพกะทิเทพตูตูนะครับ
ตกแต่งกำลังไหวคู่บูชาฐานนะครับแย่ต่อเป็นไงครับ
ส่วนไอ้ตูตูเดี๋ยวบังไฟขึ้นรถเลยเด้อ
โอเคครับผมทีมงานนะครับ
รถมือนะครับ
ไปทีมงานกำลัง ไหวฐานนะครับ
ถูกต้องเสียท้า
เอาลงมาครับเอาลงมา
ไปค่อยเสียกลาไป พงเจริญเคลื่อนออกมาเลยพงเจริญ พี่เลี้ยงเช็คก้มพร้อมก้าวถอยลงจากฐานภูมินรินทร์สิงห์ฝั่งซ้าย70 400
นาทีระทึกใจนะครับ ภูมินรินทร์สิงห์ฝั่งซ้าย
หน้าที่ระทึกใจมัดใหญ่มัดเด็ดสำหรับทีมงานภูมินรินทร์สิงห์ฝั่งซ้าย มันหาอยู่หากินเองดอกเกิดเอ้ยเจ้าเอ้ย
พี่น้องแฟนพันธุ์แท้ นิ่งกันแล้วนะครับ ขออนุญาตนะท่านเด้อขออนุญาตนะครับ เอาน้ำเขียวเนาะ กะทิเชิญ ชี้แจงบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าฐาน ลูกหลานทีมงานภูมินรินทร์สิงห์ฝั่งซ้าย นำมาสู่เพื่อชัยชนะ ขอให้ขึ้นสูงสูงลงซาซาทำเวลาได้หลายๆทำคะแนนได้เยอะๆเป้าหมายคือเลข450ทุกจุดทุกมอง
ไอ้เกียร์เจ๊เก่าอะไรอีก 5,000 เจ๊เก่าอะไรอีก 5,000 ผมไรเด้อ
เรียบร้อยทั้งนั้นเนาะ ขอทีมงานจง โชคดี3
ทีมงานภูมนรินทร์สิงห์ฝั่งซ้ายครับ
2 1
นะจ้า นะองศาบัน
ไปได้นะครับจังหวะแรกไปได้นะครับ โยกเบียร์ทำงานนะครับผม
เจ๊จ้า มาเกียร์ได้แล้วนะ หัวไฟเปิดเลยนะครับ
เบิ่งกันลุ้นกันนะครับผมถอดบอลเร็วนะครับแต่ว่าบังไฟถอดองศา ไปทางหลังนิดๆนะครับผม
40 ว่างหางเอ๊ะ
เป็นบังไฟใจสั่นนิดๆนะครับ
ถ้าเหมือนกันไปนั่นเขาว่าเป็นไฟราคาสูง
เบา องศาคือตัวแปร
เบาอยู่กับทีเลยนะครับตอนนี้ครับผมมากน้อยสำหรับโปรดติดตามนะครับภูมินรินทร์สิงห์ฝั่งซ้าย
พี่น้อง เบิ่ง ไปทุกวันกับสุดหางว่าโดยประมาณ เอาความเบามาสู่สำหรับงานภูมินรินทร์ ถือว่า ไปได้ถูกทิศทางแล้ว
เบิ่งกันลุ้นกันนะครับ
มากใหญ่ติดตาม
องศากับพอประมาณครับบังไฟเห็นต้นหน่อยนะครับผมถือว่าเห็นต้นหน่อยนะครับ
อยากได้ของมันต้องเบาสถานเดียวภูมินรินทร์
โอ้เดี๋ยวหลายก็ห้องน้องหูครับไฟบังนี่
เบา องศาคือตัวแปร
เบานะครับเบาตลอดเลยนะครับ
กับราคา
สำหรับภูมินรินทร์สิงห์ฝั่งซ้ายมือนี้นะครับผม
เห็นกันทุกคนพี่น้องชัดเจนตลอดทาง เอาแจงๆเลยนะครับ
ดูกันไปเรื่อยๆ หมอทำสรุป
เบ้ามากๆนะครับตอนนี้
ความเบาถือว่า สุดยอด โอ้ครับ
เบ้าไหวเบ้าว่างแล้วเบ้าเลย
โอ้ยพอใจสิบายน้ำนะครับ
เพราะว่าได้หลายก็ห้องหูอะ
เอาเวลาให้ตอนนี้
ไล่200,000
ครับ
150ผ่านไป
เบาครับเบายังเบาตลอดนะครับ
ภูมินรินทร์สิงห์ฝั่งซ้าย
มันบ่แพ้หรอกครับแต่ว่ามันสิกินได้บ่บังไฟเบาง่ายๆ
70บ่แพ้เนาะ
ครับ ก็เบิ่งกันลุ้นกันนะครับผม
ดูไปก่อนนะ
บังไฟดังล่างมันสิลดระดับแบบใดนะครับ
รุ่นละทิศละ
มันบ่ข้างล่างมันสิเป็นจังได
กรรมการเก่า
มันเห็นตัวหน่อยมันเห็นตัวหน่อย
ยังสูงอยู่บ่กล้อง
ปุ่นเดียวไป
มักแนบมักแนบ
แต่ว่านี่โอ้ยเบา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 
180ผ่านไป
เจ้ารุ่นเจ้าละรุ่นเจ้ารุ่นเจ้า
สูงอยู่ดอกผมมาเนาะเพราะว่าตำแหน่งมันคือได้บ่ป้าได้บ่ที่ว่าได้บ่ ผมมารุ่นวักรุ่นเกิมกันเดียว
พี่น้องเบิ่งเรื่องสีดำเลยครับ
พ่อให้เพิ่นกินรุ่นเก่าเก่าบ่ไหวอยู่
ด้านซ้ายของสีดำมันแยกขึ้นไปครับ
มันบ่ไปคือแบบมื้อนั้นเขาผมสิว่านะ ใจสั่น
แม่นบางไฟมันนี่มันใจสั่นแน่อยู่
แม่นไปคือมื้อนั้นผมก็ว่ามันผ่านอยู่ คือหมู่บ้านนี่มันมาตรฐานแฮง
ครับ
ทาง
ผมก็ใจเสียล่ะ
ที่ง่ายหาจุดที่คิดว่ามัน โล่งๆเลยเด้อ
นี่มันฮอดก้อนดำเลยเห็นบ่น่ะ
เท่าไรเวลา
ฮอดก้อนดำแล้วน่ะ
ได้อีก150นั่น
นั่นน่ะมันก้อนดำ
ตกประมาณนี้สีดำนะ
เท่าไรเวลา
ๆนั่น นั่นก้อนดำๆน่ะลุดลงมาน่ะ
จุดไหนละล่ะ 220ผ่านไป
นั่น บ่ฮอดตรงนี้มันสิเป็นท่าใด
เจ้าเจ้าเจ้า
บ่ฮอดลงมาข้างล่างมันสิเป็นท่าใดมันสิรูปแบบเก่าบ่ ว่าเบาบ่
เริ่มต้น
แต่ว่า
หาคือเวลาก่อน
เขามันสูงเลยฟังนี่เขาสูงเลยนี่
แม่นครับนั่นล่ะ นั่นล่ะ
เขาสูงเลยครับ
ต้องติดตาม
รุ่นเจ้านะครับตอนนี้บอกเลยว่ารุ่นเจ้านะครับ
เจ้าเอา
240 ผ่านไป
แต่ผมว่าโอกาสกินเพิ่นนั่นยาก
บ่กินบ่ได้ครับบังไฟมันนี่กินบ่ได้นะครับรุ่นแค่เจ้านะครับ
ว่าเห็นน้ำกันอยู่ รุ่นเจ้าไว้อย่างเดียว
ย่าง มองไฟขึ้นหลายๆขึ้นไปจดในการมองไฟอยู่ฮะละ
น่ะเห็นบอกอากาศบ่นิ่งได้บาดว่าตัวนี้อากาศบ่นิ่งได้บาดเนี่ย
ต่อ
มีโอกาสรุ่น
260 ผ่าน
อีก 100นี่สูสีกับบ่ได้นะครับ
อีกร้อยหนึงได้บ่
เพียงเดียวนี่
บ่ได้
งานนี้
บ่ได้แท้
มาทันที
อาจจะแพ้นะครับ
ความสนใจนั่นนะครับในวันที่นี้ก็ทำได้ จุดนี้ถือว่าได้โลกมากๆ280ผ่านไป
โอ้ยบ่ผ่านแค่เจ้า
เบิ่ง
ผมมาได้ 360 50 60
การ
ประมาณผมว่าคิดว่าสำนั้นเลย
ครับบ่ได้เข้าข้างไป
90 ผ่านไป
นี่อยู่ใต้ดำๆนี่
อยู่ของนี้เอาที่ดำแล้ว
ตาดำๆนี่ พอฮอดตรงนี้มันจะเป็นท่าใดมันสิอยู่รูปเก่าบ่
เดี๋ยวถึงมาหา 300ผ่านไป
โอ้ย ร้อย
เจ้าได้เจ้าได้
เลย
ร้อยนึงนี่ให้บ่ถึง
เจ้าได้เจ้าได้เบิ่งแล้วเจ้าได้
พี่น้องเบิ่ง
70ได้บ่
เจ้าได้เจ้าได้ครับเจ้าได้เจ้าได้ครับเจ้าได้
ที่ว่า
เจ้าได้อยู่แล้วไฟ
เบิ่งเลยนะครับเลข70จะฮอดหรือบ่ฮอด เบิ่งไปน้ำกันนะครับ
เจ้าได้เจ้าได้มันลงเขาซื่อนี่
ไอ้ว่าถูกใจมากๆตอนนี้ได้20
ได้60เว้ย
ให้ความสนใจมากๆ 30 ผ่านไป
เจ้าเจ้าเจ้า
70เลยบ่
โอ้ยบ่เอ้ยคือบ่เป็นตาได้เด้
ผู้หรือผู้
เอารุ่นผู้ดีพระข้างใจเฮาดีละ
เอาสิเบิ่งนี่ เลขสะอาด350
แม่นแม่นเจ้าใดเจ้าใดครับเจ้าใด
ความผู้ความ
ย่างย่างหมุดเลยเป็น10 20
ใช้เรื่อง
ได้ฮอด80ครับ
เจ้าที่ดอก
60ผ่านไป
แมนแมนแมนเจ้าสะอาดทุกราคานะครับผม
เบิ่งมาผู้หรือผู้สละมองเบิ่งนั่น
ยังร้อยอยู่นะครับยังร้อยสูงอยู่นะครับผม
70ผ่านไป
ครับผมเริ่มกระทบป้ายใหม่ไปแล้วนะครับผม
ไม่ได้นะครับ ตามลงมา
เจ้าครับเจ้า
เจ้ารถว่าจะมาเสียเงิน
380
380นะครับสำหรับภูมิมรินทร์สิงห์ฝั่งซ้ายนะครับ380คะแนน
เห็นเจนกีฬาอยู่ เห็นเจนกีฬาอยู่ เห็นแล้วมันอยู่แต่ว่าเขาเห็นมันแมนอยู่
เมื่อกี้รถเขามาทะลุเมฆไม่เยอะวะรถไฟมันสูงเลยว่ะ
นี่นะครับเริ่มล่างเริ่มทำการแล้วนะครับ ภูมิมรินทร์สิงห์ฝั่งซ้ายนะครับ
เดี๋ยวครับ มันก็ห้องมือดึงใส่เยี่ยวมือนี่
โอ้ยมือขึ้น
ทุกจุดทุกบอง
ภูมินรินทร์สิงห์ฝั่งซ้ายครับ
ภูมินรินทร์สิงห์ฝั่งซ้ายเป็นผู้สร้างสรรค์ ขอทีมงานจง โชคดี
3 2 1ไป
ไปเลยไป ไปเลยว่า ลงนิ่งลงม้วนเลื่อนมาก
ที่รี่เลยครับที่รี่เลย
สุดยอดของการเดินทาง
สุดยอดของการเดินทางครับภูมินรินทร์สิงห์ฝั่งซ้าย
ล่างไปลูกล่างไป
เป็นเกี้ยวนะครับเป็นเกี้ยวนิดๆนะครับ แต่ก็
เอาออกแล้วเอาออกแล้ว
เป็นเกี่ยวใน
เอาออกลูกเอาออก
ตามไป
เอาออก
ไม่ไหลบ่นี่
เปิดละ
ด้านเลย ด้านบ่
ไปทั้งทางไปทั้งทาง
เขาแล้วจับอยู่นะ
ด้านนิดๆนะครับ
สมาธินะ
ด้านอยู่นะครับด้านอยู่น้อยๆนะครับ
โค้งขึ้นไป
ยังโยกอยู่นะยังเดินอยู่นะ
เบิ่งล่ะจักอีหยังโว้ยเป็นเด็กหน่อยเนาะเจ้าเขาทายนั่นอยู่นี่
ยังเป็นลูกค้าสมาชิกนะ
ยังดันอยู่นะครับยังดัน
หัวเดินถือลงกว้าง
ยังดันอยู่นะครับยังดันอยู่นะครับ
ใส่หัวเป็นตัวเดินครับช่วงนี้ยังขยับวงกว้างๆอยู่นะครับ
ใส่หัวเป็นตัวเดินอยู่นะครับผม
ตัวใหญ่ด้วยนะสมาชิกดูกันไป
น้ำหนักอยากเอียงหัวแน่เด้อ เดี๋ยวเบิ่งเราเย็นทิ้งเย็นครับทั้งไอ้ออกฟังคุณไปเลยไปหมอเดี๋ยวไปน้ำต้นทางไงไปนั่นไป ออกฟังขวาไปเลย ให้ความสนใจ ช่วงแรกๆนี่เป็นจังหวะอยากขยับ ใส่หัวเป็นตัวเดินนะครับจะขยับตีวงกว้างนะครับ ช่วงแรกๆนะครับ เบิ่งไปเบิ่งไปฟังคำพูดก่อน หมุนง่ายไป ง่ายก่อนง่ายก่อนไปให้ออกไปก่อนไป มันสิไหลมาทางขวาที่เก้าไปละ
ไม่เอาพื้นที่ละ
มาไปง่ายไปหาหมองไว้นะ
เบิ่งกันลุ้นกันนะครับ
มันขาดออกตัวในท้องมันขาดออกเบิดตัว
เวลาในตอนนี้กำลังได้160นะครับ
ท้องมันขาดออกเบิดเริ่มหยุดแล้วแล้วมาโยก
160นะครับ
มา
ไอ้ก่อนเดี๋ยวให้นำไปดอก
เบิ่งกันไป เบิ่งกันไปเบิ่งกันไป
ให้ใส่หัว
เจ็ดเพียงขึ้นอีก 5,000
ไหลมาทางขวาเรื่อยๆนะครับ
เอากันสิเล่นอีกขึ้นอีกนี่
แต่ว่าตอนนี้เริ่มจะซาลงครับ
เจ็ดเพียงขึ้นอีก5,000นี่
เริ่มซาลงเริ่มซาลง
กินน้ำบ่เจ็ดเพียงผมขึ้นเล่นขึ้นอีก5,000ลุงเล่น
ใส่หัว
เจ็ดเพียงขึ้นผมเล่นอีก 5,000เจ็ดเพียงขึ้นผมไล่5,000เอาบ่
ร่อนลม เข้าร้อนระบาด ให้ความสนใจไปนั่งครับ จังหวะหนึ่งไหลซ้ายจังหวะหนึ่งไหลขวาครับ
เบิ่งกันลุ้นกันครับยังไหลอยู่นะครับ
200แล้ว ลงไปก่อน
200ผ่านไปครับ
เบิ่งกันไปนะครับนี่ลงไป นี่เบานะครับขออนุญาตจักที่ผ่านก็ผ่านได้เพิ่งลอง เบาดีเบาดี นะ
ไหนได้อีกพอ150บ่น่ะ
ขออนุญาต
ใกล้นี่เนี่ยใกล้นี่ใกล้นี่
ช่วง
320 320
โอ้ยบ่ผ่านบ่ผ่านบ่เล่นแล้ว
หัวมาประมาณสักสองกว่าๆขาดออกเลยนะครับ
บ่ผ่านบ่ ผ่าน
ยังบ่ฮู้ครับยังบ่ฮู้ เดี๋ยวไปเนาะ ตอนนี้ได้240นะครับ
ตอนไหนเวลาตัวนี้ไอ้กลับบ่
50 250พอดี250
โอ้ยอีก120บ่ได้ดอกนะ
สนใจครับความสนใจ
แพ้เลยแพ้เลย แพ้เลย
เบิ่งนะครับเบิ่งนะครับสูสีนะครับ
ให้ความสนใจนะครับ
บ่สูสีดอก
บอกไก่เขาเบิ่งให้เขาเบิ่ง
ให้ความสนใจกับเลข70เดี๋ยวสักวันหนึ่ง
เลยนะครับเลข70เนี่ยเบิ้งเติมได้หรือว่าได้
เท่าไหร่เวลาตอนนี้เท่าไหร่
300แล้วบ่ เท่าไหร่ดิใส่เวลา
ต่อเป็นไพ่ต้องกลางขาดออกไปนะครับ
ลงไป ลงไปพี่น้อง
เลข 8ที่มีอยู่หันนั่น
290
เจ้าเจ้าเจ้าเสมอเจ้านี่นี่เสมอเจ้าเสมอเจ้า
เมืองเลยนะครับ
มาเลยบ่เจ้า
เอ้า1,100 1,100
70บ่
1,100 เออผมเป็นเจ้าเออ
70 ถอย เล่นถอยแล้ว
2,000
2,000
2,000โอเค
70ถอย
ผมเล่นเจ้าไหนผมเล่นเจ้าไหน ผมเล่นเจ้าได้70ผมก็ได้เงิน
บ่
บ้าบ่ผมเล่นเจ้า
บ่เล่น 70ถอย
เมืองกันเด้อ
2,000 นี่
บ่เล่นบ่เล่น
เอาได้คิดถอยแม่นตัวเจ้าเอาถอยแต่เพิ่นนี่เอาคืนเท่าไหร่เวลาตอนนี้
เอา สัญญาณกับว่าใครดีได้ถึงลงล่าง
เท่าไหร่เวลาตอนนี้
จะร้องแล้ว มันบ่ถึง70หรอกกล้อง
บ่เล่นกันแล้วไป
เบอร์เลข50ได้
บาทนี้ ลูกเป็นนี้ เลข50ไปหา60นะครับ เบอร์เลขนี้ หมดตัวเลข40นะครับแพ้เลยนะครับ แพ้ เลย เหนียวหัวแรงเลยครับบาทนี้ อ๋อ ตายแล้ว ตามลงมา 355
355นะครับภูมินทร์สิงห์ฝั่งซ้ายนะครับผม355นะครับ
ขึ้นครับขึ้นแน่
355
แต่มันลงคือมันเป็น800